สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์เรื่องส่วนประกอบของพืชกันนะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปสำรวจต้นไม้ ว่าต้นไม้มีส่วนประกอบอะไรบ้าง แต่ก่อนจะไปสำรวจวันนี้คุณครูมีตัวอย่างต้นไม้ชนิดต่างๆมาให้นักเรียนได้ทำความรู้จักกันก่อนนะคะ นี่คือต้นอะไรคะนักเรียน ใช่ค่ะ นี่คือต้นกะเพรา ต้นต่อไปคือ ต้นมะกรูด ต้นชวนชม ต้นพริก ต้นมะละกอ เอาละค่ะ ต่อไปเราไปสำรวจต้นไม้รอบๆบ้านของเรากันเลยค่ะ ที่บ้านของคุณครูมีต้นฝรั่ง เอ๊ะ ต้นฝรั่งมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะ
ส่วนแรกคือส่วนของลำต้นค่ะ ถัดมาคือส่วนของใบค่ะ ตรงนี้คือส่วนของดอกนะคะ ส่วนนี้เราเรียกว่าผลค่ะ ส่วนที่อยู่ในดินเราเรียกว่าราก และส่วนที่อยู่ด้านในของผลก็คือเมล็ดค่ะ เรามาดูส่วนประกอบของต้นต้อยติ่ง เพื่อเป็นการทบทวนความรู้เรื่องส่วนประกอบของพืชกันอีกครั้งค่ะ หลังจากที่นักเรียนเรียนรู้เกี่ยวกับส่วนประกอบของพืชกันไปแล้ว
ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดวิชาวิทยาศาสตร์หน้า 34 โดยเขียนเครื่องหมายถูกในวงกลม หน้าคำตอบที่ถูกต้อง นักเรียนคิดว่าส่วนประกอบที่สำคัญของพืชมีอะไรบ้าง ตอบได้มากกว่า1ข้อนะคะ ต่อไปบันทึกผลการทำกิจกรรม ให้นักเรียนนำคำที่กำหนดให้ไปเติมในช่องว่างให้ตรงกับส่วนประกอบของต้นต้อยติ่งนะคะ เมื่อนักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า 34 เสร็จแล้ว จากนั้นมาตอบคำถามหน้า 35 กันนะคะ เขียนเครื่องหมายถูกในวงกลมหน้าคำตอบที่ถูกต้อง แล้วตอบคำถามเกี่ยวกับส่วนประกอบที่สำคัญของต้นต้อยติ่ง พร้อมทั้งสรุปผลการทำกิจกรรมมาด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ